สวัสดีครับ พบกับ vapor Channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยาของ RanJuan กลิ่นเครปสตรอเบอรี่มาให้ดูกันนะครับ โอ้ยอายมากจริงๆครับ คือจริงๆแล้วผมอัพรูปใน ไอ จี นะครับ ตั้งแต่คริสต์มาสแล้ว <laughs> อายมาก เนี่ยดูดิ ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้วนะ จนวันเด็กละ <laughs> เพิ่งจะได้ทำคลิป เออ เอาเป็นว่ามาแล้วแล้วกันนะครับ <laughs> ก่อนอื่นมา close up ดูกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะ ก็แพ็กเกจมาเรียบง่ายเช่นเดิมนะครับ ก็ background สีขาวนะครับ แล้วก็พิมพ์สีดำนะ ขวดนี้เป็นขวดทดลองนะครับ ก็จะเป็นขวด ขวดเท่าไหร่เนี่ย สามสิบมิลลิลิตร เนาะ อ่ะ หมุนให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ว่าประมาณนี้นะ โอเค ด้านนี้นะครับ ก็จะบอกนะ เป็น Daddy Wave นะครับ กับ What the Group นะ แล้วก็ Nick นะครับ Nick Level นะ เนื่องจากเป็นขวดทดลองนะครับ ก็จะเป็น Nick สาม มานะ ไม่แน่ใจว่ามีครบไหมนะครับ Nick สาม Nick หก Nick เก้า แล้วก็ Nick สิบสอง นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ขวดนี้เป็นขวดทดลองนะ ขวดจริงน่าจะเป็นขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ แพ็กเกจฉลากก็แบบนี้นะครับ สวยดีนะครับ RanJuan แล้วก็เครปสตรอเบอรี่ แล้วก็ด้านล่างภาษาอังกฤษนะครับ สตรอเบอรี่เครปนะ อ่ะ แล้วก็คำเตือนแล้วก็นี่ product by กลุ่มอะไรไม่รู้นะครับ พี จี วี จี เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ เออ เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง โอ้ย ดูดูเหมือนจะมุมเดิมใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วแบบ เบื้องหลังนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็รบกวนพอสตรงนี้นะ แล้วก็เข้าดูนะครับ อ่ะฮะ แล้วก็ Made in Thailand นะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ขอลองแตะดมแตะชิมกันหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เปิดสดๆร้อนๆนะ อืม อ่า ขอลองดมกับชิมหน่อยนะ อึ๊บ โอ้โห คือกลิ่นตอนนี้ที่ผมได้นะ มัน มันสตรอเบอรี่เลยล่ะครับ เหมือน อืม ลูกอมอะ ลูกอมสตรอเบอรี่อะครับ อืม คล้ายๆ Heartbeat ก็คล้าย เฮ้ย แต่มันมีขนมด้วยนิดๆอะ อืม อืม โอ้โห เหมือนทำนองโอเล่ไม่ก็ Heartbeat นะครับ <laughs> ประสบการณ์ชีวิตนี่คือแบบลูกอมจริงๆ อ่ะ แล้วก็วันนี้ใช้กับนี้นะครับ นาคาบายนาหมดนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ใช่บิวสุดฮอตครับ เนื่องจากจะเป็นเอ่อ Cancel ยี่สิบสี่ เกจ แกนสามนะครับ ห้ารอบแล้วก็ Space Coil นิดๆนะครับ วันนี้ใช้กับสำลีนี่ หยิบมา เดี๋ยวเอาให้ดูด้วย Angel Cotton นะครับ เคยทำคลิปแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นแกนสามละ หลังๆ ช่องนี้ใช้แกน สองจุดห้า เยอะนะครับ อ่ะ หยดไปก่อนนะ ให้ความหวานผมว่ากำลังดีฮะ เหมือน RanJuan กลิ่นนี้เนี่ยแบบ เออ หวานแบบไม่เยอะแหละ หวานแบบ ผมว่ายังอยู่ในจริตผมอะเออ ยังไม่ใช่แบบหวานเกินไปอะคืออันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบแบบหวานฉ่ำๆ บางคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบหวานเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่นะครับว่า setup ของคุณเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอ prime สำลีหน่อยครับ prime ด้วยไฟ ห้า วัตต์ก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นิ่งเลยอะแทบจะนิ่งเลยอะนิ่งนะ ทางผมนี่แบบ อ่า เริ่มมานิดๆนะครับ อืม เริ่มละ เริ่มละ เออ เริ่มนิดๆละ เอ้ย กลิ่นเริ่มหอมละ อายมากเลย คือแบบได้มาก่อนคริสต์มาสแต่แบบนี่วันเด็กแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้ทำคลิปเนื่องจากแบบปีใหม่นะครับ ปาร์ตี้นู่นนี่นั่นกันนะ แบบยาวนิดนึงครับ ขออภัยทางลุงจัสด้วยจริงๆนะครับ ลุงจัสป่าจัสนะ <laughs> อายมาก คือจริงๆมันควรจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ข้ามปีเลย อ่ะ เพิ่มไฟมาเป็น สิบ วัตต์บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงเริ่มมีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนิดๆนะ นิดๆนะครับ ยังยังเออฉ่ำๆนะ ห้องนี้นี่ เอ้ย ช่องนี้นี่คือแบบนิสัยเสียมากนะครับ ในการพรามสำลีนะ ไม่ค่อยทำในแบบสิ่งที่ควรจะชาวบ้านเขาทำกันนะครับ หอมอ่ะ ตอนนี้ผมมั่นใจว่าห้องผมนี่คือฟุ้งเลยล่ะ แอร์พัดมาทางผมด้วยอีกต่างหากนะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะสวยไม่สวยนะครับ ก็นั่นแหละตามนั้นครับ เออ อืม ขอหยดเพิ่มนิดนึงครับ ก่อนที่จะใช้ไฟแบบ อย่างที่จะใช้เวฟจริงๆนะ เยอะไหมวะเนี่ย แล้วก็วันนี้ใช้กับนี่นะครับ แคปสองนะ แล้วก็ drip tip ของ Dashboard นะครับ drip tip ตัวนี้เป็นแกนเป็นไทเทเนียมนะครับ ส่วนด้านนอกจะเป็น Ultem นะครับ เดี๋ยว เล็งก่อน เออ โอเค เข้าละ ทีนี้ช่วงเวลาแห่งการ เฮ้ย ลืมให้ดูเนี่ย ลืมให้ดูไฟที่จะใช้ดิ เฮ้ย พูดแล้วก็ นิดนึงนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ ลืม step ปะเนี่ย อ่ะ ให้ดูไฟที่จะใช้ก่อน อุตส่าห์แบบเซตไว้สักสามกล้องขนาดนี้นะ นี่ ลั่นลั่น นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง ฟุ้งเลยจ้ะ หอมฟุ้งเลยตอนนี้ห้องผมนะ อื้อหือ เดือดเดือด เดี๋ยวต้องดูแล้วไฟมันเดือดไปวะเนี่ย โอ้โห ลั่นลั่นวะล่ะ อ่า ดูเอานะครับ นี่ คอยเดียว ลวดกลม ก็เดือดได้นะ เจ็บมืออ่ะ คือตอนนี้แผ่นรองผมนี่แบบโอ้ย เต็มไปด้วยน้ำยานะครับ แล้วก็เจ็บ กระเด็นกระเด็น อือหือ ไม่ได้ใช้ไฟขนาดนี้นานนะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องหยดอีกอ่ะ อือหือ อือหือ เดือดเดือดละครับ สำหรับผมมาเดือดมากนะ ไม่รู้ว่าท่านอื่นจะเดือดหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยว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  น้ำยาจะหมด หยดเพิ่มสิครับ รออะไร อืม ลั่นๆไปนิดนึงไหมเนี่ย ไม่นิดละครับพี่ อ่ะ หอมฟุ้งเลยครับ ตอนนี้ห้องผมนะ อึ๊บ อ่า เข้าแล้วล่ะ เดี๋ยวส่องอีกที ชักแบบระแวง ระแวงเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันเข้าไม่เข้านะ อ่ะ โอเค ตรงไหนจะตรงกลาง โอเคนะครับ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยครับ เวฟสิครับ โอ้โห เดือดมากเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไฟก่อนนะ ว่าใช้ไฟเท่านี้นะครับ อึ๊บ โอเคนะ ต้องเอามือปิดรูลม แต่ก็ไม่รอดจ้ะ <laughs> เยิ้ม อื้อหือ เฮ้ย มาชิมอีกทีนี้มันแบบ เออ มันเครปสตรอเบอรี่จริงๆครับ ชิมน้ำยาที่เยิ้มมาจากรูลมอีกฝั่งหนึ่งนะ อืม อื้อหือ จริงจริงจริง อืม สตรอเบอรี่ตอนเนี้ย หลังจากโดนความร้อนแล้วรู้สึกมัน มันแบบมันสตรอเบอรี่จริงๆขึ้นอ่ะ เออ ตอนแรกตอนแรกที่แบบชิมเฉยๆอะจากขวดอะมันเหมือนลูกอมใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ย เออว่ะ เครปมันต้องร้อนก่อนใช่ปะล่ะ เออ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  ผมว่ามีนัยยะแล้วล่ะ อืม ตอนที่แบบยังไม่โดนความร้อนกับตอนที่ร้อนแล้วอ่ะไม่เหมือนกันแฮะ ตอนเนี้ยที่ผมได้นะ ทีนี้เวฟครับ ลองหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อร่อย โอ้โห ตอนนี้ย้อนให้ผมนึกถึงสมัยที่แบบใช้น้ำยามาเลแหละครับ แต่ว่า เออเออเออ มันเหมือน พาให้ผมนึกถึงตอนที่แบบ เริ่มหัดเวฟอะครับ ไม่ใช่เริ่มหัดเวฟ <laughs> กลับมาเวฟอีกรอบหนึ่งอะ โอ้โห หอมครับ เพลินเพลินไม่ต้องคิดมากเลย สตรอเบอรี่ครับ ณ ตอนนี้ที่ได้นะ โอ้โห หอมครับ อืม เออ ต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่า นิกสามเนี่ย สำหรับผมอะผมไม่ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่สำหรับ Throat Hit นะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาที่แบบไม่หวานเกินไป เออเกินจากหวานน้อย แต่ไม่ใช่น้ำยาหวานเจี๊ยบ หวานจ๋อย เออ อยู่ระหว่าง ระหว่างหวานน้อยกับกับหวานนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่หวานน้อยนะครับสำหรับผมอะความหวานอาจจะเป็นเพราะว่ามี Spirit Black นะ แล้วก็บิวนี้เป็นบิวแบบ เออสำหรับผมเนี่ยคือปกติผมใช้ คือถ้าดูช่องผมนะ จะเห็นว่าผมปกติผมจะใช้บิวเป็น Kanthal ยี่สิบหก เกจแกน สองจุดห้า ห้ารอบ Space Coil แต่ว่าบิวเนี้ยเป็น เอ่อ Kanthal ยี่สิบสี่ เกจแกน สาม แล้วก็ ห้ารอบ แล้วก็ Space Coil นะครับ คือบิวจะใหญ่ขึ้น เพราะว่าน้ำยาเป็นนิกสามนั่นแหละ อืม เนื่องจากปกติผมจะเป็นคนที่ใช้น้ำยานิกหกเป็นต้นไปนะครับ ขึ้นไปนะ แต่ว่าตัวนี้เข้าใจว่าเป็นตัวทดสอบนั่นแหละ เข้าใจว่าป่าน่าจะทำมานิกเลเวลเดียวนะครับ ก็เลยเป็นนิกสามมาที่ผมนะ อืม ท่านอื่นได้แล้ว ยังไงรบกวนบอกผมบ้างนะ คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปเนี้ย ผมใช้น้ำยาทอมคลาร์กนิกเก้าครับ เออ นิกเก้าแล้วมันนิกสามมันยังไงก็แบบไม่ไม่ได้รู้สึกถึง throat hit แน่นอน คือใช้นิกเก้านานๆก็แบบ ไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงรส throat hit เท่าไหร่อยู่แล้วนะ อ่ะ เวฟต่อครับ กล่องน่าจะตัดเท่านั้นนะครับ เออเพลินอ่ะ คือตอนนี้นึกถึงตอนตอนที่แบบ โอ้ย สักประมาณปี สองพัน สิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่แบบใช้น้ำยามาเลแหละครับ เออ กลิ่นไม่ต้องคิดมากเลย ยิ่งถ้าแบบมีสปิดแบงค์นะ อร่อย เออ สำหรับผมนะ น้ำยา RanJuan นะครับ เดี๋ยวสำหรับท่านที่เพิ่งหลงมาดูนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ น้ำยา RanJuan เป็นน้ำยาไทยนะครับ ซึ่ง เออ ราคานี่แบบ ไม่รู้ทำได้ยังไง ถูกกว่ามาเลยุคนู้นเยอะมาก แล้วก็กลิ่นเนี่ยผมว่าก็โอเคนะ คือคุณไม่ต้องซีเรียสเลย กลิ่นมันตรงปกอะครับ ส่วนความเป็นเครปเนี่ย เออ ผมไม่ ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สำหรับผมอะ แต่ว่าไอ้ความเป็นสตรอเบอรี่ คือถ้าเป็นเครปก็จะเป็นเครปที่แบบอัดสตรอเบอรี่มาเยอะอะ เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อีกทีครับ เออ โอเค โอเค จะมีกลิ่นแบบ กลิ่นแบบคล้ายๆแบบขนม ขนมปังก็ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นกลิ่นแป้งนะครับ เออ คือได้ยินมาเยอะว่าแบบ เออ อันนี้กลิ่นแป้งชัด อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ากลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นแป้งหรือเปล่า คือแป้งมันก็เยอะเหลือเกินอ่ะ ใช่ป่ะ เออ แต่แน่ๆนะครับ มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ชีสเค้กแน่ๆ ไม่ใช่แน่ๆ มีความต่างอยู่นะ เป็นสตรอเบอรี่นำแน่ๆนะครับ เอ่อ สตรอเบอรี่แบบกลิ่นเปรี้ยวๆ แต่ว่ามีความหวานอยู่อ่ะ มีความหวานฉ่ำ เนื่องจากผมใช้บิวเนี้ยมันฉ่ำเลยนะ อย่างที่เห็นตอน ตอนพรามสำลีนะครับ ว่าเดือดเดือดเลย โอ้โห ควันท่วมห้องตอนนี้ หอมครับ หอม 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 เพลิน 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 เดี๋ยวให้หมดเด็กดีกว่า แล้วให้ดูว่าคอยไปประมาณไหนแล้วนะครับ ได้ดูความหวานจากตรงนั้นแล้วกันนะอืม น่าจะพอสมควรละ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคอยนะครับ ว่าเป็น ว่าอยู่ที่ประมาณไหนแล้วนะ อึ๊บ นี่นะ สำลียังไม่แห้งนะครับ ยังไม่ขาวจั๊วนะ ประมาณนี้นะ ความหวานนะ พิจารณาเอาเองนะครับ ว่าท่านใดชอบหวานชอบไม่หวานอะไรยังไงนะ อ่ะ ผมลองต่อครับ เพลินเพลินเพลิน เออ ไม่ต้องแบบคิดเยอะนะครับ ว่าน้ำยาแบบ ไอ้กลิ่นอะไรกลิ่นอะไรมีอะไรซ่อนอยู่สำหรับผมเนี่ย เออ ก็สตรอเบอรี่อะครับ สตรอเบอรี่แบบ โอ้ยอดคิดให้นึกถึงสมัยก่อนอะสตรอเบอรี่ชัดชัดนำเลยนะครับ เออ ต้องเล่าให้ฟังก่อน <laughs> มันมีอยู่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่แบบผมใช้มาเลยเยอะๆใช่ไหมแล้วก็แบบเริ่มใช้เมกา น้ำยาเมกา แล้วก็แบบ เออทำไมมันไม่อิ่มสักที ก็ ก็ซนครับ เอาน้ำยามาเลกับน้ำยาไทยจำไม่ได้ละ ซื้อร้านพี่ตรีนะครับ Awesome Wave นะ เอ่อ น้ำยา น้ำยาไทยที่ว่านี่น่าจะเป็นวานิลาคัสตาร์ด เออ นิกแน่น นิกแน่น แล้วก็น้ำยามาเลยน่าจะเป็น Cloud Niners ก็เอามา mix กัน <laughs> โซนไง โซนไง เออ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่โอเคอ่ะ คือตอนนี้มันพาให้ผมนึกถึงตอนที่ผมแบบโซนตอนนั้นแหละ เออ แต่จำได้ว่าคุณจา คุณจา เจ เค นะครับ ถ้าเคยดูช่องผมนะ ส่วนใหญ่ ถ้า ถ้าใครดูช่องผมน่าจะเคยผ่านตา เป็น เอฟ ซี ช่องคุณจาเหมือนผมมาก่อนอยู่แล้วนะครับ คุณจาบอกว่า น่าจะต้องใส่ วานิลาเพิ่มมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เข้าใจว่ากลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะโดดกว่ากลิ่นวานิลา เออ ตาม ตามหัวกลิ่นทั่วไปนะ แต่ แต่ผมไม่ มันนานมากนะครับ น่าจะต้องแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด แล้วแหละ ผมจำไม่ได้ไม่ชัวร์นะครับ ว่าอันไหนมัน มันกว่า แต่อันเนี้ย คือมันเป็นความสตรอเบอรี่ แต่มันไม่ใช่แบบสตรอเบอรี่ใสๆแบบ อืม อย่างเดียวอ่ะ มันมีความเป็นขนมอยู่ด้วยนั่นแหละ เออ โอเค อีกนิดนึงครับ อืม ไม่ได้ลองใช้ไฟขนาดนี้มานานแล้วนะ สามสิบจุดสี่ โวลต์เนี่ยคือแบบ สาม ไม่ใช่ สามสิบจุดสี่ โวลต์ สามสิบจุดสี่ วัตต์ เออ สามจุดแปดห้า โวลต์เนี่ย แล้วก็ลวดแบบ ยี่สิบสี่ เกจเนี่ยนานแล้ว มันก็ มันก็ตอบสนองนะ อีก อีกรูปหนึ่งนะ อีกรูปแบบหนึ่งฮะ โอ้ย ผมว่าเป็นน้ำยาที่ไม่ต้องคิดมากเลย เดี๋ยวผมเปิดเด็กให้ดูอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ขาวสักทีเดียวนะ ยังไม่น้ำยายังอยู่อ่ะ เออ เนื่องจากนาคาเนี่ย ผมว่าความจุก็พอสมควรแหละนะ เออ ความจุของเด็กก็พอสมควรเลยครับ แต่ตอนนี้คือหมดผมนี่คือแบบแฉะไปหมดเลย <laughs> ตั้งแต่ตอนพรามสำลีแล้วนะครับ อีกทีครับ ผมว่าเป็นน้ำยาที่เพลิน เพลิน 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 กับ RanJuan กลิ่นนี้นะครับ เครปสตรอเบอรี่นะครับ ไม่ต้องคิดมากเลยจ้ะ แล้วก็ด้วยราคาที่แบบโคตรจะเร้าแหละ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ จำได้แต่ว่าถูกมาก <laughs> เออ คือถ้าคุณกด pre ของเจ้านี้เขาก่อนอะ ร้อย มิลลิลิตร ไม่ถึง สามร้อย น่าจะ สองร้อยแปดสิบ ไม่รวมส่งหรือไงนี่แหละครับ แล้วสองขวดอะไรสักอย่างนึงแหละ ยังไงลองไปเข้ากลุ่มดูแล้วกันนะครับ <laughs> เออ น้ำยาไทยราคาสุดจะเร้า แล้วก็ อืม ผลลัพธ์ผมว่าก็โอเคนะ ไม่ ไม่แย่ไม่เลวร้ายครับ คือใช้ได้เลยแหละ เออ ส่วนชอบหวานไม่ชอบหวานยังไงก็แล้วแต่พิจารณานะครับ ส่วนถ้าใครเป็นแบบคนที่ใช้น้ำยาหวานชอบหวานเนี่ยผมว่า อืม ผมว่าเข้าทางแหละ เออ เพราะส่วนตัวตอนนี้กำลังคิดว่า อ่า ไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบ แต่ก็หวานอะ สำหรับผมเนี่ยคือหวานอยู่แล้ว เพราะปกติคือผม ถ้าดูช่องผมนะครับ สปาร์ตันที่คนอื่นบอกว่าไม่หวานอะ สำหรับผมอะ วานิลาคัสตาร์ดอะ คือหวาน หวานเลยอะ หวานเจี๊ยบเลยแหละ เออ คือช่วงนี้แบบใช้ทอมคลาร์กใช่ครับ คือทอมคลาร์กซึ่งเป็นน้ำยาที่ไม่หวานเลยครับ เออ โอเค สนใจยังไงเข้ากลุ่มตามต้นคลิปเลยแล้วกันครับ ส่วนผมไปแล้วครับ แล้วไว้คลิปพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ